คนอกหักพักบ้านนี้
เฮ้ยผมชอบมากไอเดียเขาดีมากเลยอ่ะ
<laughs> อยากจะแนะนำ ค่ะ คือไอเดียที่ว่านี้ก็คือบ้านพักสำหรับคนอกหักเป็นที่พักสุดหรูหรูยังไงต้องดูกันค่ะ
เออ ฮะ
สวัสดีค่ะพบกับแพนในช่วงไฮโซ Happenings นะคะ และในช่วงนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซและ Celebrities ทั้งในและต่างประเทศเช่นเคยค่ะ มากันที่คุณเอกันดีกว่านะคะ คุณเอกัญญารัตน์พลาดิสัยนั่นเองนะคะ อย่างที่ทราบดีนะคะ เธอก็จะมีทรงผมสั้นนะคะที่ไว้มานานแล้วนะคะ เธอจะเปลี่ยนบ้างหรือเปล่าไปถามเธอกันดีกว่าค่ะ หากเอ่ยชื่อของเซเลบคุณแม่ยังสาวนะคะ อย่างคุณเอกัญญารัตน์พลาดิสัยก็เชื่อได้เลยนะคะว่าหลายๆ คนจะคุ้นหูคุ้นตากับลูกสาวเปรี้ยวแต่งตัวเก่ง และที่เห็นปุ๊บจำได้ปั๊บว่านี่แหละคือคุณเอกัญญารัตน์ก็คงจะเป็นผมสั้นที่เป็นเอกลักษณ์ เรียกได้ว่าเป็นไว้แล้วรอดนะคะ อาจจะมีบ้างที่เปลี่ยนรายละเอียดบ้างเล็กๆ อย่างทำสีตัด layer แต่เปอร์เซ็นต์ที่จะนอกใจไว้ผมยาวมีเปอร์เซ็นต์เป็นศูนย์เลยล่ะค่ะ
ผมสั้นตลอดเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนกับคุณอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบ เขาเรียกอะไรคะอาจไม่ใช่ผู้หญิงที่ต้องผมยาวแล้วสวย อาจจะคิดว่าไม่เหมาะกับตัวเอง ซึ่งก็เคยไว้ผมยาวมาก่อน แต่ว่ารู้สึกว่า อาจจะไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยคุณคิดว่าณเวลานี้ก็อาจจะยัง happy กับผมสั้น แล้วก็รู้สึกว่ามันดูแบบ ทะมัดทะแมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ไว้มากี่ปีแล้วคะเป็นผมสั้น
ผมสั้นเหรอคะ ประมาณ 20มั้งคะ
มีคนทักบ้างไหมคะว่าอยากให้ลองไว้เปลี่ยนผมยาวบ้างหรืออะไรเงี้ย
ก็มีนะคะ แต่ว่าพอทุกคนเห็นภาพเวลาไว้ผมยาวทุกคนบอกว่าให้ you ไม่ต้องเปลี่ยนทรง you ต้องไว้แบบนี้
ต้องใช้เครื่องประดับตกแต่งผมไหม
เดี๋ยวนี้คุณไม่ใช้เลยใช่ค่ะแล้วคือเมื่อก่อนนะต้องมีตลอดเวลา แต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนอะอยากทำอะไรที่แบบ เปลี่ยนไปเลย <laughs> เบื่อแล้วอะไรเงี้ยเมื่อก่อนคุณต้องมี headband เหมือนกับว่าจะต้องมีอะไรที่แบบ เหมือนกับอยู่บนผมตลอดเวลา เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าโล่งรู้สึกว่าเอออยากที่จะแบบสบายๆ
แต่เราก็อยากจะเห็นลุคคุณเอ๋ในแบบผมยาวๆตรงๆบ้างนะคะ ก็ลองเปลี่ยนดูแล้วกันนะคะ